สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค อ่าวันนี้เรามาดูนะครับผมการคำนวณสูตร หวย นะครับผมสูตรสองตัวล่าง ซึ่งก็จะมีวิธีการคำนวณนะครับผมโดย สูตรที่หนึ่งนะครับผมใช้หลักแสนจำนวนหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักสิบอ่าโทษทีนะครับผมหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สาม หนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สี่ สองครั้งนะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่สี่ หนึ่งครั้ง แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับผม ก็จะเว้นๆนะครับผมระยะนะครับ สองสาม วันก็จะมาลง คลิปการคำนวณสูตรหวยให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับผม ก็เป็นเวลานะครับผมหนึ่งเดือนกว่าที่นะครับผมจะถึงวันที่สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมเดือนนี้เป็นเดือนเมษายนนะครับผมเพื่อนๆสมาชิกก็ อยู่บ้านกันนะครับผมอย่าออกไปเพ่นพ่านตามคำสั่งของรัฐบาลนะครับผมช่วยๆกันนะครับผม โรคร้ายโควิดก็จะได้หายนะครับผมออกไปจากประเทศไทยของเราก็จะได้กลับมา ใช้ชีวิตกันใน ปกตินะครับ <coughs> หวยก็จะได้ออกมานะครับผมออกปกติกันเหมือนเดิม มาดูสูตรที่หนึ่งนะครับผมได้เท่ากับห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกแปดได้เท่ากับสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกแปดได้เท่ากับสามสิบแปดนะครับผมสูตรที่หนึ่งก็จะได้ อ่า ตัวแรกนะครับผมเป็นเลขแปด ทีนี้มาดูสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สอง สองครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สี่ หนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยเลขหนึ่งคงที่ ก็จะได้เท่ากับนะครับบวกตัวเลขสองหลักก่อนนะครับผมก็คือหลักหน่วยครั้งที่สอง สามบวกสามเท่ากับหกนะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่ง สามบวกสามเท่ากับหก บวกสูตรที่สองนะครับผมได้เท่ากับห้าบวกหกได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกหกได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้าได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับก็จะได้เลขหนึ่งตัวเดียว รางวัลเลขท้ายนะครับผมสองตัวล่างงวดต่อมานะครับผมก็ออกแปดหนึ่ง ก็เข้าตรงๆนะครับผมงวดนี้แปดหนึ่งก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูงวดที่สอง <coughs> สูตรที่หนึ่งนะครับห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหกได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสอง สิบสองบวกสองได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกหกเอ๊ะสิบสี่บวกสี่นะครับผมได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบหกนะครับก็จะได้สูตรที่หนึ่งเป็นเลขหก ต่อมาสูตรที่สองนะครับผมห้าบวกสองได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกสี่ได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสิบแปดนะครับก็แต่ตัวทดเป็นเลขแปด รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดต่อมานะครับผมก็ออกหกแปด งวดนี้ก็ เข้าตรงๆนะครับผมหลักสิบเลขหกหลักหน่วยเลขแปด ก็ถูกเป็นงวดที่สองนะครับ ต่อมางวดที่สามนะครับ <coughs> งวดที่สามสูตรที่หนึ่งได้เท่ากับสี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกห้าได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกหกได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกแปดได้เท่ากับสามสิบหกนะครับ ก็จะได้ สูตรที่หนึ่งเป็นเลขหก ต่อมาดูสูตรที่สองนะครับสี่บวกหกได้เท่ากับสิบ สิบบวกสองได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบเก้านะครับแล้วก็นำ อ่ายี่สิบเก้าบวกหนึ่งคงที่นะครับได้เท่ากับสามสิบก็เอาแต่ตัวทดคือเลขศูนย์นะครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับผมงวดต่อมาก็ออกศูนย์หก งวดนี้เข้าเป็นตัวกลับนะครับผมเลขหกอยู่ที่หลักหน่วย หลักสิบอยู่ที่เลขศูนย์นะครับผมก็เข้าศูนย์หก สองตัวตรงนะครับผมเป็นเลขตัวกลับหนึ่งชุด ก็เป็นงวดที่สามนะครับ <coughs> อ่ะต่อมางวดที่สี่ <coughs> สูตรที่หนึ่งได้เท่ากับห้าบวกเจ็ดนะครับได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกเก้าได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกได้เท่ากับ สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกเจ็ดได้เท่ากับสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกแปดคงที่ได้เท่ากับสี่สิบเก้า สูตรที่หนึ่งก็จะได้เลขเก้านะครับ ต่อมาเป็นสูตรที่สองก็จะได้เท่ากับห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกสี่ได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสี่ เอาแต่ตัวทดคือเลขสี่ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดต่อมาก็ออกเก้าสี่ ก็เป็นงวดที่สี่ วันนี้เข้าตรงนะครับผมที่หลักสิบเลขเก้า หลักหน่วยเลขสี่ สองตัวล่างเก้าสี่ ก็ถูกเป็นงวดที่สี่ เพื่อไม่ให้เป็นการนะครับผมว่างเว้นไปนาน <coughs> ก็จะทยอยนะครับผมลงคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมจะได้ไม่ว่างเว้นกัน ช่วงนี้นะครับผมฮานอยและลาวก็หยุดกันไปหมดเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดที่ห้าก็จะได้เท่ากับนะครับสูตรที่หนึ่ง เจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ สิบบวกสองได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสอง สิบสองบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดคงที่ได้เท่ากับยี่สิบเก้า ก็จะได้สูตรที่หนึ่งเป็นเลขเก้านะครับ <coughs> ต่อมาสูตรที่สอง เจ็ดบวกศูนย์ได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองได้เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์ได้เท่ากับเก้า เก้าบวกแปดได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบแปดนะครับก็ได้สูตรที่สองเป็นเลขแปด รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับงวดต่อมาก็ออกเก้าแปด ก็เป็นงวดที่ห้า วันนี้เข้าตรงนะครับผมหลักสิบเลขเก้าหลักหน่วยเลขแปด สองตัวล่างเก้าแปดนะครับก็ถูกเป็นงวดที่ห้า สูตรนี้ก็มีสถิติอยู่ที่หกงวดนะครับผม ก็เป็นสูตรอ่า สองตัวล่างชุดเดียวนะครับผมความเสี่ยงก็จะมีสูง เพื่อนๆสมาชิกดูก็ต้องใช้นะครับผมวิจารณญาณในการรับชมให้มากๆนะครับผมการ คำนวณก็เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังนะครับให้มีผลตรงกับการออกรางวัลสลากที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดที่หกนะครับสูตรที่หนึ่งได้เท่ากับแปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกแปดได้เท่ากับสี่สิบเจ็ด สูตรที่หนึ่งก็จะได้เลขเจ็ดนะครับ ต่อมาสูตรที่สองสูตรที่สองได้เท่ากับแปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกหกได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกศูนย์ได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดสูตรที่สองก็ได้เลขเจ็ด รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับผมงวดวันที่ สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมก็ออกสองตัวล่างเจ็ดเจ็ดนะครับผมงวดนี้ก็ เข้าตรงนะครับ เจ็ดหลักสิบ เจ็ดหลักหน่วยสองตัวล่างเจ็ดเจ็ดก็ถูกเป็นงวดที่หก ทีนี้เราก็จะมาดูนะครับผมในงวดวันที่ สองพฤษภาคมนะครับผมสิบหกแล้วก็วันที่หนึ่งนั้นได้เลื่อนออกไปนะครับผมเป็นจำนวนสองงวดนะครับ ผลการคำนวณตัวเลขทางคณิตศาสตร์นะครับผมยังไงก็ต้องใช้ผลของงวดที่ผ่านมาในการนำมาคิดแล้วก็คำนวณนะครับผม ส่วนผลนั้นจะออกมานะครับผม ตรง กับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือไม่นะครับก็ไม่มีนะครับผมใครที่จะทราบได้นะครับ ในการคำนวณสูตร ตัวเลขนะครับผมย้อนหลังก็คือจะต้องใช้ผลของงวดที่ผ่านมาในการคำนวณนะครับผม จะผ่านไปกี่งวดก็ช่างนะครับผมในการคำนวณก็จะต้องใช้แบบนี้นะครับในการคำนวณ ก็คือจะต้องใช้งวดวันที่สิบหก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมในการคำนวณของงวดต่อไปนะครับก็จะเป็นวันที่สอง พฤษภาคมเลยนะครับผมก็ข้ามไปสองงวดก็ต้องใช้ผลของวันที่สิบหกในการคำนวณอยู่ดีนะครับ อ่ะเรามาคำนวณกันเลยนะครับผมก็จะได้สูตรที่หนึ่งนะครับห้าบวกหกได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวกหกได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกแปดได้เท่ากับอ่ายี่สิบหกนะครับยี่สิบหกบวกศูนย์ได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปดได้เท่ากับสามสิบสี่ สูตรที่หนึ่งก็จะได้เป็นเลขสี่นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่สอง สูตรที่สองใช้หลักแสนนะครับก็คือห้า บวกสี่ได้เท่ากับเก้า เก้าบวกหกได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกหกได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับ ยี่สิบหกนะครับผมก็จะได้ สองตัวล่างนะครับผมชุดเดียวงวดนี้ในวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่ หกสิบสามนะครับผม ก็คือสี่หกนะครับ ก็เป็นการคำนวณตัวเลขทางคณิตศาสตร์นะครับผม ก็ไม่สามารถชี้ชัดฟันธงได้นะครับว่าการคำนวณออกมาจะไปตรงกับผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ การคำนวณตัวเลขนะครับชุดเดียวมีความเสี่ยงที่สูงมากนะครับผมเพื่อนๆสมาชิก ทุกๆท่านก็จงใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมนะครับผม ทีนี้เรามาทบทวนนะครับวิธีการคำนวณกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านจะได้นำไปคิดแล้วก็คำนวณดูด้วยตัวของท่านเองนะครับ สูตรที่หนึ่งใช้หลักแสนนะครับ หนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สาม หนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่ สองครั้ง หลักสิบครั้งที่สี่ หนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่ สูตรที่สองนะครับหลักแสนหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สอง สองครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สี่ หนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับก็หวังว่าสูตรนี้จะเป็น ประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมที่รักและชอบในการคำนวณ สูตรหวยรัฐบาลนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านจะได้มีสูตรในการนำไปคิดแล้วก็คำนวณเพื่อประกอบการซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของ ท่านเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆสมาชิกไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอีก วันสองวันนะครับผมเราก็มาพบกันใหม่ในสูตรต่อไปสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ